ก้องบ้องตื้นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื่นครับจ้าจ้า หมาใจบุญคาบทารกน้อยไปเลี้ยงครับจ้าจ้าจ้า ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับวันนี้ตากล้องบ้องตื่นใครจะขอเผยธาตุแท้ของตัวเองนะครับ คือวันนี้ ผมจะขอพูดแบบหมาหมากันเลย ใครใครฟังก็เชิญฟังเชิญชม ใครไม่ชอบก็เชิญปิดกันไปเลยนะครับ <laughs> ผมพูดเล่นนะครับพูดเล่นเพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายบ้างเท่านั้นเองพูดเล่นพูดเล่น ที่จริงแล้วเรื่องของเรื่องก็คือวันนี้ตากล้องบ้องตื่นจะขอคุยขอเล่าเรื่องหมากันให้ฟังล่ะครับ หมาใจดีหมาใจบุญมีนะครับพูดเป็นเล่นไปได้ ดูตัวอย่างที่เคยเห็นใน YouTube หรือใน TikTok ต่างๆก็เคยเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาวัดที่หลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาท่านเลี้ยงเอาไว้ ที่มันเดินตามหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาต้อยต้อยต้อยไปบิณฑบาตโดยปากก็คาบเอาปิ่นโตบางทีก็ลากเอารถเข็นปิ่นโตต้อยต้อยตามหลวงพ่อหลวงพี่ไปตอนเช้ามืดนะครับ แถมหมาช่วยชาวนาทำนาก็ยังมีนะครับ หรือว่าจะเป็นหมาช่วยเก็บขยะให้เจ้าของร้านอาหารหมารักความสะอาด หมาช่วยเจ้าของรับแขกช่วยเจ้าของเก็บเงิน ไปจนกระทั่งหมาช่วยนำทางคนพิการคนตาบอดล่ะครับไม่เว้นกระทั่งหมาตำรวจที่ช่วยดมช่วยหาศพหาหลักฐานหาคนร้ายหายาเสพติดและอื่นๆอีกโอ้ยเยอะเลยล่ะครับท่านผู้ฟัง แต่วันนี้ตากล้องบ้องตื่นจะขอเล่าเรื่องหมาใจบุญตัวหนึ่งครับ หมาตัวนี้อยู่ที่ตำบลศาลาลอยอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานั่นแหละครับ คือเมื่อไม่นานมานี้ในช่วงต้นต้นเดือนวันที่สองหรือวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่เพิ่งผ่านมาหยกๆแล้วครับ หมาตัวนี้หรือสุนัขใจบุญตัวนี้มันชื่อน้องปุยหรือเจ้าปุย มันเป็นหมาพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาพันทางธรรมดา ซึ่งคุณกำเนิดทองมากอายุเธอในช่วงที่เป็นข่าวนั้นก็อายุห้าสิบห้าปีครับ โดยคุณทองมากแกเลี้ยงเอาไว้ให้เป็นเพื่อนกับหลานสาวของแกคือหลานสาวแกอายุสิบสองปีชื่อน้องแนน ส่วนเจ้าปุยนี่อายุสองขวบครับ โดยนิสัยปกติของเจ้าปุยนั้นพอเจ้าของบ้านขึ้นบ้านปิดบ้านไปแล้ว มันก็จะออกไปเที่ยวกับหมาหมาเพื่อนเพื่อนบ้านแถวๆนั้นมันเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปตามถนนนั้นนะไปจนถึงปากซอยก็มีเข้าป่าไปก็มีเที่ยวหาเศษอาหารกินตามกองขยะในละแวกนั้น เที่ยวคุยเขี่ยกินของเหลือที่ชาวบ้านเขาเหลือและเอามาทิ้ง พออิ่มแล้วมันก็จะกลับมานอนที่บ้านเหมือนเดิมทุกวันเป็นประจำแล้วครับ และเช้ามืดของวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ อยู่ๆเจ้าปุยมันก็ดันไปคาบเอาถุงขยะซึ่งเป็นถุงพลาสติก คาบมาแล้วก็เอามากองไว้ที่ใต้ถุนบ้านพร้อมกับส่งเสียงเห่านั่งเฝ้าถุงอยู่ไม่ห่างครับเห่าแฮกแฮกแฮกอยู่นั่นน่ะ จนน้องแนนนี่ตื่นขึ้นมาครับหลานสาวของเจ้าของบ้านได้เปิดประตูเดินลงมาจากชั้นบนลงมาข้างล่าง แล้วนางก็ได้เจอเข้ากับหมาเจ้าปุ๋ยซึ่งมันกำลังนั่งส่งเสียงเห่าให้สัญญาณส่งสัญญาณให้น้องแนนเนี่ยมาดูที่ถุงขยะพลาสติกที่มันคาบมากองไว้ น้องแนนแปลกใจมากครับ เพราะปกติแล้วหมาเจ้าปุ๋ยตัวเนี้ยจะกี่ปีกี่ชาติมันจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนหมาหมาด้วยกันของมันแต่มันก็ไม่เคยคาบอะไรกลับมาบ้านเลยสักครั้งเดียว ครั้นพอน้องแนนเด็กหญิงวัยสิบสองขวบหลานสาวของคุณกำเนิดเจ้าของบ้านเนี่ยมองไปที่ถุงขยะก็ปรากฏว่ามีอะไรกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่ในถุงครับ ครั้นพอเขาก้มลงไปเปิดถุงขยะนั้นดูพลันเขาก็ตกใจครับเพราะเขาพบกับร่างของเด็กทารกเพศหญิงเพศหญิงแรกเกิดเพราะยังมีสายสะดือติดอยู่ครับ เนื้อตัวของเด็กเนี่ยเริ่มจะเขียวคล้ำไปแล้วแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ น้องแนนตกใจมากเธอรีบคว้าเอาเด็กขึ้นมาอุ้มขึ้นพาดบ่าพลางตะโกนแล้วก็เรียกแม่และยายให้มาช่วย ครั้นพอคุณกำเนิดและแม่ของเด็กมาพบว่าเด็กน้อยยังมีชีวิตอยู่ก็จึงได้เรียกชาวบ้านระแวกนั้นให้ช่วยกันนำตัวไปส่งยังโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบเพื่อให้หมอเขาได้ทำการช่วยชีวิตของเด็กไว้ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มันอาจจะมีแม่ที่เขายังไม่พร้อม แอบคลอดแล้วก็ได้นำเอาเด็กใส่ถุงขยะมาทิ้งตามกองขยะหรือในป่าเปลี่ยวป่าลึกจากนั้นเจ้าปุยหมาใจบุญไปเจอเข้าก็จึงได้คาบกลับมาให้เจ้าของบ้านช่วยชีวิตเด็กล่ะครับ ครับเรื่องนี้พอสายหน่อยทางตำรวจท่าเรือตำรวจท้องที่เกิดเหตุก็ได้ทำการมาดู และก็ได้ทำการสืบหาเสาะหาแม่ใจร้ายผู้คลอดเด็กแล้วทิ้ง โดยตำรวจได้ยึดเอาบ้านของคุณกำเนิดหรือบ้านที่หมาเจ้าปุยคาบมากองไว้เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ทำการเสาะหาไปรอบๆบริเวณจนทั่ว ซึ่งระแวกบริเวณนั้นก็มีแต่แรงงานมีแคมป์คนงานมาปลูกมารับจ้างทำงานกันอยู่เยอะทีเดียว แต่เสาะหายังไงยังไงตำรวจก็ไม่มีหลักฐานอะไรไม่มีอะไรเลยที่จะผิดสังเกต ทุกอย่างปกติ ตำรวจก็จึงหาตัวแม่ของเด็กไม่ได้ล่ะครับ คุณกำเนิดเจ้าของบ้านที่เจ้าปุยอาศัยอยู่ บอกกับนักข่าวและชาวบ้านว่า ถ้าหากหาแม่เด็กไม่พบแล้ว นั่นก็คงเป็นบุญวาสนาของเด็กกับเขากับเจ้าปุยผู้ข้ามมา ทั้งหมดคงจะเคยทำบุญร่วมกันมาเมื่อชาติปางก่อน คุณกำเนิดก็เลยบอกว่าเขาจะขอเลี้ยงดูเด็กน้อยเองครับ เช้าวันนั้นครับท่านผู้ฟัง พอชาวบ้านใกล้เคียงทราบข่าวที่เขาลือลือกันไปต่างก็พากันมามุงดูมารุมดูกันมากมายก่ายกองเลยแหละครับ ครั้นเมื่อข่าวหมาใจบุญคาบเด็กมาเลี้ยงกระพือดังไปชั่วพริบตา จนในที่สุดท่านนายอำเภอท่าเรือคือคุณวิชิตปิ่นนิกรพร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าเรือก็ได้เดินทางนำเอาอาหารและก็ปลอกคลอมาให้กับเจ้าปุยหมาใจบุญพร้อมด้วยใบประกาศเกียรติคุณ ซึ่งในใบประกาศเขียนว่าขอมอบให้ฮีโร่ปุย ฮีโร่คาบทอง ฮีโร่ในใจของคนท่าเรือที่ช่วยชีวิตเด็กแรกเกิดไว้ได้ ขอให้ฮีโร่ปุยและเจ้าของจงมีความสุขมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดไป ลงวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเกียรติเชิดชูทั้งหมาใจบุญและเจ้าของบ้านเจ้าของหมาล่ะครับ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเรื่องนี้ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังมันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ และป่านนี้เด็กหญิงทารกน้อยผู้นั้นที่เจ้าปุยคาบเอาไปให้เจ้าของเลี้ยง เธอคงจะโตเป็นสาวไปแล้วล่ะครับ นับว่าในโลกเบี้ยวเบี้ยวใบนี้ นอกจากจะมีคนใจร้ายใจโหดใจดีใจบุญแล้วก็ยังมีหมาใจบุญคือเจ้าปุยอีกคนนะโอ้อีกตัวนะขอรับท่านสวัสดีดีดี ยังไงยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยนะครับท่านสวัสดีดี